แมน
นี่ตั๊กแตนเธอฟังบ่ได้สับจำมากระเดียดอยู่บ่
คนเขามายิ่งกันปานดิไผสิกล้าเขามาเที่ยวฮะ
เมื่อหมดวันผมหอมนุ่มลื่นก็หายไป Rejoice มอบผมนุ่มลื่นพลิ้วสลวย และความหอมยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใหม่ Rejoice สูตรผมยาวดูเรียบลื่น
เราเอาดอกไม้มาง้อด้วยนะ นี่ดอกมาริเมโกะ limited เลยนะ
โอกาสสุดท้าย กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง ซื้อ เอ ที หรือ Yaris มีสิทธิ์รับ Marimekko Limited Edition Set จำนวนจำกัด พร้อมโปรปัง ๆ อีกเพียบ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ไซโยนาระสิ่งสกปรกตกค้าง ใหม่วิปโฟมล้างหน้าโชกุบุสึ Daily Detox อ่อนโยนต่อผิวด้วยสารสกัดจากพืชธรรมชาติ ทำความสะอาดสิ่งตกค้าง ไร้หกสารระคายเคือง สะอาดใส สบายผิว
อืม เข้ากันเหมือนเนสกาแฟ Blend and Brew ผสานกาแฟสองสายพันธุ์ รวมความเข้มของโรบัสต้า และความนุ่มของอาราบิก้า หอมนุ่ม
ลงตัวแบบนี้แหละ ได้ใจ
เนสกาแฟ Blend and Brew หอมเข้มเคียงคู่สู้สุดใจ
Club Fine Line กับยาย่าถ้าชุดหมองเหม็นกลิ่นอับต้องซักด้วย Fine Line ซักผ้า Deluxe Perfume พลังซักสะอาดช่วยลดกลิ่นอับชื้นด้วยพลังน้ำหอม Fine Line ซักผ้าเข้มข้น Deluxe Perfume
Vivo.
ถึงตัวจะเล็กแต่ชอบเล่นใหญ่ เติมพลังให้เขาด้วยเพดดิกรีมินิสูตรสำหรับพันธุ์เล็กโดยเฉพาะ
โสมอินซัมโสมเกาหลีสกัดผสมน้ำผึ้งแท้ หอมกลมกล่อม อร่อยกำลังดี แค่กล้าลองก็จะเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่แซ่บจริงไม่มโน โสมอินซัมแซ่บจริงไม่มโน
เคล็ดไม่ลับเผยความดูดีของคุณผู้ชายกับ Power Smart แบตเตอเลี่ยนไร้สาย เซ็ตแบตเตอเลี่ยนที่ให้คุณเปิดร้านตัดผมได้ที่บ้านของคุณเอง Power Smart แบตเตอเลี่ยนไร้สาย ให้คุณสามารถปรับระดับความยาวของเส้นผมได้ สิบ ระดับ หมดกังวลกับสายไฟระโยงระยาง เพราะ Power Smart เป็นแบตเตอเลี่ยนที่ทำงานแบบไร้สาย Power Smart ยังเป็นแบตเตอเลี่ยนหัวสแตนเลสจึงมีความคมกริบไม่บาดมือ ยังมีคุณสมบัติกันน้ำและมีน้ำหนักเบา มาในขนาดกระทัดรัดดีไซน์ให้จับได้ถนัดมือ สะดวกแบบนี้จึงเหมาะกับมือใหม่ที่เริ่มหัดตัดก็ใช้ได้ หรือช่างตัดผมมือโปรก็ใช้ดี ไม่ว่าทรงผมแบบไหนก็ทำได้ง่ายๆ ที่บ้านของคุณเอง
ปกติหนูไม่เคยตัดผมมาก่อนเลย แล้วคือหนูมาเจอปัตตาเลี่ยนของ Power Smart อ่ะ คือมันตอบโจทย์ให้หนูได้ดีมากคือ หนึ่ง มัน เบา แล้วสองคือมันไร้สายสามคือมันฟันมันคมและมันปรับฟันรองได้ถึงสิบระดับพอเวลาที่ตัดไปเฮ้ยมันได้อะ
ทีวีไดเรกให้คุณเป็นเจ้าของ Power Smart ปัตเตอร์เลียนไร้สายที่มาพร้อมหวีรองตัดถึง สอง ขนาด พร้อมแปรงทำความสะอาด และผ้าคลุมตัดผมทั้งเซตนี้ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าหากคุณโทรเข้ามาเป็น แปดสิบ สายแรก คุณยังจะได้รับไดร์เป่าผม มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ชิ้น เซ็ตอุปกรณ์นวดหน้า มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง เซต เซ็ตหวีจัดแต่งทรงผม สิบ ชิ้น มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง เซต และผ้าเช็ดผมแห้งเร็วคลาสี มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท อีกหนึ่งผืน ปกติทั้งหมดนี้มูลค่ารวม สี่พันห้าสิบ บาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าห้าห้าห้า ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าห้าห้าห้า ค่าจะส่งและประกันภัยทั่วประเทศ สองร้อย บาท ทีวีไดเรกชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
ผิวจุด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  และซีทรูก็เอาไม่อยู่ ซี แอน อี เอาอยู่
สบู่ซิตรา ซี แอน อี สูตรใหม่ วิตามินซีสิบเท่า ช่วยเบลอจุดด่างดำ หอม ผิวดูใส วิตามินซีสิบเท่า สบู่ซิตรา ซี แอน อี สูตรใหม่
ปุ๋ยยูเรียของมา บิน โต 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 ให้ระวัง ปุ๋ยตรามาบินโตไวไฟแลบทุกพืชพันธุ์ปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยแรงพลังมาปุ๋ยมาพลังแรง
ทุกเช้าดื่มไมโล เจอบททดสอบใหม่ แม่เลือกไมโลที่มีมอลต์นมโกโก้พร้อมให้พลังงาน กับความท้าทายใหม่ๆทุกวัน มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ
คืนนี้สองทุ่มสิบห้าหลังข่าวในพระราชสำนัก
มงกุฎนางงามเป็นสวมบนศีรษะ มงกุฎดอกหญ้าสีสวม
ดื่มแลคตาซอยพร้อมขวดใหม่อร่อยทันที เอ็ม จี X-Tender ใช้แล้วมั่นใจ
เป่าไว้นาโนเทคให้ผ้าขาวสะอาดสดใสหอมพร้อมช่วยลดกลิ่นอับ ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลีเดนอ่านคำเตือนและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
ผมเป็นห่วงสถานการณ์ที่ร้านครับ